ในการมอบสายสะพายนะครับพร้อมด้วยขอเชิญนะครับน้องบีมอุมาวดีปิมปาครับมิสแกรนด์ราชบุรี สองพันยี่สิบสอง ครับซึ่งเราจะเหลืออีกสองอำเภอที่เหลือนะครับนั่นก็คืออำเภอวัดเพลงและอำเภอสวนผึ้งนั่นเองครับ เอาละครับและสำหรับในช่วงเวลานี้ครับเราจะเข้าสู่การมอบสายสะพายประจำตำแหน่งมิสแกรนด์วัดเพลงครับ
ในส่วนของอำเภอวัดเพลงนะคะขอเรียนเชิญหมายเลขสิบสองค่ะเพชรตะวันศรีรัตน์และหมายเลขสิบสามค่ะพัชรดา ภูสุอมากวาค่ะบนเวทีด้วยนะคะ และนี่คือเจ้าของสายสะพายตำแหน่ง Miss Grand วัดเพลงนั่นเองค่ะ
และนี่นะครับก็เป็นอีกสองผู้ประกวดของเรานะครับตัวแทนของอำเภอวัดเพลงนั่นเองครับกับมิสแกรนด์วัดเพลงครับ และท่านครับและนี่ครับคือสองผู้ประกวดตัวแทนมิสแกรนด์วัดเพลงครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งอำเภอนะครับ ยังขอเรียนเชิญทั้งสองท่านยังอยู่ต่อนะครับต่อไปเราจะเข้าสู่การมอบสายสะพายประจำตำแหน่งมิสแกรนด์สวนผึ้ง
ขอเรียนเชิญหมายเลขหนึ่งค่ะสุทธิพรอ่วมกองนะคะและหมายเลขสิบเจ็ดอาริสาสุขกายค่ะบนเวทีค่ะ
เรียกได้ว่าอำเภอสวนผึ้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับที่ popular ของสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันครับน้องมุกครับเพราะว่าอากาศนอกจากจะดีแล้วรีสอร์ทต่างๆนะครับรวมถึงสถานที่ต่างๆสวยงามมากๆเลยครับ
ขับรถจากกรุงเทพไม่ไกลนะคะก็ได้รับธรรมชาติเต็มเปี่ยมที่สวนผึ้งนะคะเรียกได้ว่าเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะที่ทุกคนต้องมาไม่ใช่แค่ต่างหากเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับก็อยากจะขอเชิญนะครับทุกท่านนะครับที่รับชมผ่านทาง YouTube Channel นะครับได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาเห็นนะครับถึงความสวยงามของจังหวัดราชบุรีของเรานะครับเรียกได้ว่าทั้งสิบอำเภอนะครับมีของดีของเด่นต่างๆมากมายเลยนะครับเพียงแค่ตอนนี้เรารอคุณมาสัมผัสนั่นเองครับ
ค่ะ และในครั้งนี้นะคะก็วันนี้นะคะจะเกิดขึ้นไปไม่ได้เลยนะคะ
และนี่นะครับก็คืออีกสองผู้เข้าประกวดของเรานะครับกับมิสแกรนด์สวนผึ้งนั่นเองครับ ขอบคุณคุณหมอนุ่นขอบคุณน้องทีมด้วยนะครับแต่เดี๋ยวขอได้เชิญทั้งสองท่านกันอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับ
ก่อนนะคะ
และในช่วงเวลานี้ขอเชิญนะครับผู้เข้าประกวดของเราทั้ง ยี่สิบ ท่านด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมบันทึกภาพพร้อมกันนะครับและขอเรียนเชิญนะครับน้องโบวี่ครับมิสแกรนด์นนทบุรี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับและทีม พี ดี ของเรานะครับขอเรียนเชิญคุณไมค์คุณอาร์มด้านบนเวทีนะครับ เรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีครับ และในช่วงนี้ครับน้องครับเราก็ถือได้ว่าได้มอบสายสะพายประจำอำเภอนะครับของน้องแต่ละคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆแต่ละคนนั้นนะครับก็จะทำหน้าที่นะครับนอกจากที่จะเป็นผู้เข้าประกวดแล้วเราก็ต้องการนะครับสำหรับนะครับ Beauty Content Creator นะครับที่จะเป็นกระบอกเสียงของแต่ละอำเภอและจังหวัดราชบุรีนะครับในการนำเสนอนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของอาหารการกินนะครับของกินต่างๆนะครับหรือสถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละอำเภอเนี่ยให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นด้วยนั่นเอง
มุกเชื่อว่านะคะจาก งานในวันนี้นะคะจะทำให้เราได้รู้จักกับราชบุรีทุกซอกทุกมุมเลยนะทุกอำเภอของกินที่ไหนอร่อยนะคะอาหารประจำอำเภอไหนสินค้าประจำอำเภอนะคะมุกเชื่อว่าน้องๆมิสแกรนด์ราชบุรีนะคะผู้เข้าประกวดในปีนี้เนี่ยจะผลักดันให้ราชบุรีเป็นที่รู้จักอย่างที่แน่นอนค่ะ
ครับผมขอเชิญน้องโบวี่ด้วยนะครับรวมถึงทีม พี ดีนะครับด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมบันทึกภาพนะครับ และสำหรับในช่วงต่อไปนะครับจะขอเชิญสำหรับนะครับผู้ใหญ่ของจังหวัดราชบุรีผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับร่วมบันทึกภาพพร้อมกันด้านบนเวทีนะครับ
เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะและแน่นอนว่าหนึ่งในยี่สิบของสาวงามคนสุดท้ายนะคะหนึ่งในนั้นค่ะเธอจะได้เป็นผู้ครอบครองมงกุฎและครอบครองตำแหน่งมิสแกรนด์ราชบุรีประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นั่นเองค่ะ
ลำต่อไปขอเชิญนะครับสำหรับทีม พี ดี นะครับและผู้ใหญ่นะครับของจังหวัดราชบุรีผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับด้านบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพนะครับและขอเชิญน้องๆผู้เข้าประกวดของเราเดี๋ยวขยับลงมานะครับทางด้านล่างเวทีนะครับ และขอเชิญนะครับสำหรับทุกท่านนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้านบนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญครับ เอาละครับในช่วงนี้ขอเชิญนะครับสำหรับนะครับผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรตินะครับที่อยู่บริเวณนะครับห้องจัดงานของเรานะครับที่โฮเทลวิสมาราชบุรีด้านบนเวทีนะครับเพื่อร่วมถ่ายภาพนะครับเรียนเชิญทุกท่านด้านบนเวทีเลยนะครับ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญทุกท่านเลยครับสักครู่นะครับ
เอาละครับน้องมุกครับและที่สำคัญนะครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับและคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง YouTube Channel Grand ที วี ด้วยนะครับและนอกจากนี้ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนการจัดงานของเราในครั้งนี้ครับ
ขอขอบคุณ ATITA CLINIC นะคะโฮเทลวิชนาราชคาเฟ่แอนด์บิสโตรร้านแซ่บประแดกชาคอสเมติกสักทองพรีเมียมดีไซน์ จี แอล Valet Design Grace House Design ฟอนเวร์อามิราเจมส์หัวใจน้ำตลาดน้ำดำเนินและฮาบ้าค่ะ
และรวมถึงขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับกับรอบของ Press Conference Miss Grand ราชบุรี สองพันยี่สิบสาม Presented by ATITA CLINIC นะครับและอย่าลืมติดตามและให้กำลังใจกับผู้เข้าประกวดของเราได้นะครับผ่านทาง Facebook Fanpage Miss Grand ราชบุรีนะครับและอย่าลืมนะครับสำหรับกิจกรรมในการเก็บตัว สิบสามถึงสิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับและรอบขวัญใจวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ตรงกับวันแห่งความรักที่เราจะมาส่งมอบความรักให้กันนะครับและในรอบ final ของเราวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับที่โรงยิมเนเซียมจังหวัดราชบุรีนั่นเองครับ
และสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติกับเราในวันนี้นะคะอีกทั้งผู้ที่รับชมจากทางบ้านด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมพวกเราในวันนี้ค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับหมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วและอย่าลืมนะครับติดตามและให้กำลังใจพวกเธอตัวแทนทั้งสิบอำเภอนะครับกับ Miss Grand ราชบุรี สองพันยี่สิบสาม ครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเอาใหม่นะคะพี่อาร์ม เดี๋ยวเอาใหม่นะคะเดี๋ยวใหม่ สามสองหนึ่งหน้าย่อค่ะ ย่อค่ะห้าสี่สามสองหนึ่งขึ้นค่ะขอโทษค่ะเอาใหม่เอาใหม่ หน้าย่อใหม่นะคะสามสองหนึ่งย่อค่ะ ห้าสี่สามสองหนึ่งขึ้นค่ะ ทันไหมคะกล้องนะคะกล้องหลังนะคะ ทันไหมคะทันไหมคะมีใครไม่ทันไหมคะ